สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูหอยเชอรี่สีทอง ในกระชังน้ำของที่ฟาร์มนะคะ
ของหมอทามันคือยังใหม่ แต่มันมีร่มที่มีหูแต่มันใหม่ทาน
นี่ค่ะ
ทานไม่ใหญ่
ยังไม่ได้คัดไซส์นะคะ จะยังมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ อยู่ด้วยกัน ยังไม่ได้ทำการคัดไซส์นะคะ มีตั้งแต่ไซส์50 สตางค์ไซส์เหรียญบาท 2 บาท 5 บาทนะคะ
อันนี้ก็ต้องกินมัน ไม่เป็นปูนแล้วมัน
กระชังนี้น่าจะหลายพันตัวอยู่นะคะ นี่ค่ะ อายุประมาณ เดือนกว่าถึง2 เดือนนะคะ ไซส์นี้ อายุประมาณเดือนกว่าถึง2 เดือนดูนะคะ เยอะมากๆ สวยงามมากค่ะ สวยมากนะคะ
ว่ามันบอกเปียกตัวลงมันดิ ข้าวเจ้าที่หุงเห็นไหม เห็นไหม โอ้ยเดียวกันนะ